ไปฉีดโบกรามมา แล้วเธอ แล้วตรงนี้มันหว่ำลงไป แก้มตอบ หน้าหย่อนคล้อยทำยังไงนะคะ เออ อันดับแรกนะฉันก็บอกเตือนพวกเธอหลายครั้งแล้วนะคะว่าใครที่โหนกสูงๆนะคะ แล้วก็หน้ามีแนวโน้มที่จะหย่อนคล้อยเธอก่อนที่เธอจะฉีดอ่าโบกรามนะคะ ฉีดเข้าไปในกล้ามเนื้อกรามน่ะเธอนะ เธอต้องคิดดีๆนะคะ แล้วก็ต้องมาปรึกษาหมอก่อนว่าฉีดได้หรือไม่ได้นะคะ คนไข้คนนี้นะคะ เคยฉีดฟิลเลอร์ใต้ตากับหมอแล้วค่ะ แล้วก็สวยเป๊ะเวอร์นะคะ เออ แต่อะไรก็ไม่รู้ค่ะ ชีก็ไปฉีดโบกรามที่อื่นมานะคะ ฉันเตือนทีแล้วชีก็ไม่รู้เตือนแล้วยังนะคะ แต่ว่ารอบนี้ชีมาเจอฉันคือชีมาด้วยปัญหาว่าชีไปฉีดโบกรามจากที่อื่นมา แล้ว ตรงนี้ค่ะ ชีชีโบกรามตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วฉีดไอ้ตรงนี้ค่ะ มันบุ๋มๆลงไปค่ะ นะทำให้โหนกที่ดูใหญ่ๆสูงๆนะคะ ขมับชีก็รู้สึกว่าตอบลงไปด้วยนะคะ เพราะว่ากล้ามเนื้อมันต่อเนื่องกันนะตั้งแต่กรามถึงจนถึงตรงนี้นะคะ แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยมันหย่อนคล้อยลงมานะคะ ชีก็มาหาฉันนี่แหละค่ะ เออ สุดท้ายก็ มาหาฉันเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ ตามนั้นนะ ทำยังไงบ้างนะคะ ฉันก็แก้ไขโดยยังไงบ้างอันดับแรกฉันก็เติมอะไรฟิลเลอร์ขมับนะคะ เติมฟิลเลอร์ขมับเพื่ออะไร เพื่อพรางโหนกแก้มแล้วก็ดึงตรงนี้มันขึ้นไปนะคะนะ หน้าก็ดูละมุนขึ้นโหนกแก้มดูเล็กลงนะ จากนั้นทำอะไรต่อ ฉันก็เติมฟิลเลอร์ใต้โหนกแก้มตรงนี้ค่ะนะ เติมฟิลเลอร์ใต้โหนกแก้มตรงนี้ โหนกแก้มตรงนี้มันเต็มขึ้น แก้มมันก็หายตอบนะคะ แล้วมันก็ดึงตรงนี้นะคะที่มันหย่อนคล้อยจากการโบกรามมาดึงขึ้นนะคะ เออ สรุป ชีก็สมใจค่ะ สวยมาก สวยขึ้นมาก หน้าเรียวขึ้น หน้าเล็กลง แต่ว่าหน้าดูไม่ตอบนะคะ มันก็แบบพอดีกับที่ชีไปโบกรามมานะคะ เออ ก็สมใจชีนะคะ แต่ทีนี้ฉันจะฝากนิดนึงนะคะว่าก่อนจะไปโบกรามมาปรึกษาหมอก่อนนะคะ ว่าสามารถโบกรามได้หรือว่าโบกรามไม่ได้นะคะ และถ้าอยากจะโบกรามจริงๆ ต้องทำอะไรร่วมด้วย อย่างเคสนี้ก็คือโบกรามจากที่จากที่อื่นมา สุดท้ายก็มาแก้โดยการเติมฟิลเลอร์ขมับ เติมฟิลเลอร์ใต้โหนกแก้มนะคะ เพื่อจะดึงมันขึ้น แค่นี้นะจ๊ะ ขอให้สวยสวยคืนนะคะ บ๊ายบาย